เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้มาพบกับผมแบ็คคุงคนเดิมเพิ่มเติมคืออยู่กับเกม Terraria ผม วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น part ที่3ครับ วันนี้ก็มาอยู่คนเดียวนะครับผม อาจจะได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยครับ นี่ผมได้ทำการต่อทางนอกคลิปนะครับผม ต่อไปนี้มันจะได้สะดวกในการเดินครับ ผมต่อจนไปถึงสุดขอบโลกเลย ฝั่งนู้นยังไม่ถึงนะครับ ว่าจะไปต่อ อีกอยู่นะ ว่าจะต่ออีกอยู่ครับผม โอเคครับผม นี่ครับ เอาละครับผมก็กลับกันมาแล้วครับผม เมื่อกี้พ่อเรียกไปกินข้าวผมก็เพิ่งกินเสร็จนะครับผม วันนี้ครับเราจะมาดูกัน ว่าผม มีอะไรให้ใช้บ้าง นี่ จำเป็นอยู่ บล็อกดิน กองไฟ โอเคครับ ปิ้ว ไอ้นี่หาได้จาก บอสสลามนะครับผม เป็นอะไรที่โคตรดีครับ ไปครับผม ผมขอตัดคลิปนะครับผม เดี๋ยวคลิปมันยาว โอเคครับผมก็ทำการตัดมาถึงตรงนี้แล้ว เอานี้ออก โอเคครับ แล้วจะขึ้นไปยังไง โอเค ตอนนี้เราต้องทำแบบนี้ไป โอเคครับ ครับผม ผมรำคาญตรงนี้ว่ะ ขุดออกแป๊บนึง เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับผม ผมเคลียร์บอสอยู่ dungeon แล้วครับ ผมก็ได้ทำการไปบุก dungeon แล้วครับเล็กน้อยครับผม ก็ได้ไปเจอ NPC ครับผม แต่ยังไม่ได้สร้างบ้านให้มันมา นะครับผมขอตัดไปที่ผมสร้างเสร็จนะครับ ผมก็สร้างใกล้เสร็จแล้วนะครับผม โอ้ย เกือบแล้ว อ้าว ต่อไปผมคิดว่าผมจะทำการสร้างบ้านให้ NPC อะไรนะ ช่างครับไม่ต้องไปสนใจ มันคืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้อยู่สุดขอบโลกแล้ว โอเคครับเราก็ได้ทำการสร้างเสร็จแล้ว นี่ครับ เพื่อเป็นการฮิวเลือดครับผม เวลาจะสู้กับตัวอะไรต่างๆนานาครับ วางตรงนี้ครับผม หมด เราก็ต้องคราฟมาอีก ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับ อยู่ในห้องครับ เปิดการ์ตูนไว้แต่ไม่ได้ดูครับ <coughs> ฟืบค้าแบบรัวๆครับผม โอเคครับเราเข้ามา ขอวางตรงนี้อีกหน่อย ไม่ต้องแหละ โอ้จมจมจม วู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  วางตรงนี้ โอ้ วางตรงนี้นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าที่เหลือผมจะวางหมดแล้ว โอเคครับผม ครับผม เดี๋ยวเราขอขุดตรงนี้ออกก่อน <coughs> ทำอะไรอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าอยู่ทำไมแปลกๆที่แท้อี ตัวเริ่มต้นก็ตายไปแล้ว No ไม่เป็นไรครับผมสำหรับ หมาย part หน้าผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม บายผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยล่ะ